ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวยสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ปู่เยี่ยมก็จะ พาชมตัวเลขสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไปถ่ายทำคลิปแม่แสงทองมาแล้ว แม่แสงทองบ้านกิวซอยตันบ้านกิวนะครับผม ตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญ นะครับ ไปมาแล้วไปมาแล้ว แม่แสงทองก็ให้ปริศนา มีปู่นาคราชบึงชวนมาประทับให้ จำแต่ศีลล่ะครับหน้าเข้าพรรษาพญานาคไปทำอะไร จำศีลแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าอ้าวถือศีลกันหน่อยนะ ศีลแปดศีลสี่ว่าอย่างนั้นนะครับผม นะครับแต่ก็ให้ปริศนาตัวเลขมา รู้สึกจะมีหลายคู่เหมือนกันนะครับ อืมลำอ่อยอ่อยเก้าห้าห้าเก้าก็จะมาด้วยกันว่างั้น <laughs> แม่แสงทอง แต่งวดที่แล้วเข้านะครับ เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งปู่เยี่ยมตีให้ นะครับ พระอินทร์อยู่ชั้นเจ็ดพระพรหมอยู่ชั้นเก้า พระพรหมว่าอยากได้เด็กสักสิบเอ็ดคนว่างั้น ปู่เยี่ยมตีให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่ะ ไม่เสียเวลามาชมตัวเลขกันครับปู่เยี่ยมจะพาไปชมตัวเลข งวดนี้นัดแล้วต้องมาจะเข้าไหม อันนี้เป็นตัวเลขจากสูตรนะครับตามปู่เยี่ยมมาเลยครับผม ครับสูตรนัดแล้วต้องมานัดแล้วต้องมานะครับผม ขออนุญาต ให้ เขียนให้สี่ตัวก็แล้วกันนะครับ สี่ตัวนี้มาจากไหนสี่ตัวนี้มาจากไหนนะครับนัดในชุดนัดแล้วต้องมานะครับผม ปู่เยี่ยมก็ถ่ายทำเอาริมสระน้ำนี่แหละริมบ่อน้ำนี่แหละเดี๋ยวหาไม้ชี้ก่อน หาไม้สวยๆไปชี้ก่อน นัดแล้วต้องมานัดแล้วต้องมา อ้าวขออนุญาตปลดปกออกสักหน่อยนะครับผมดูเนื้อหาข้างในก่อน อ่าเนื้อหาข้างในเนื้อหาข้างใน อ่าดูแล้วชัดไหมครับชัดไหม อ่าชัดไม่ชัดก็ต้องอธิบายกันก่อนละครับ เดี๋ยวจะทวนให้สักสองงวด นะครับผมมาปู่เยี่ยมจับให้ก็ได้ ดูนะครับห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขล่างออกแปดสาม เราจะคำนวณหางวดวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกสี่เดือนสิบนะครับต่อไปนะครับผม อ่าพอ ปู่เยี่ยมจับเลขเข้าคู่กันเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับผม แต่มาทำความเข้าใจว่าไอ้กรอบสี่เหลี่ยมไอ้ เครื่องหมาย คอสหรือเครื่องหมายผิดไว้เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ อ่าจับคู่กันงวดนี้นะครับเลขหลักสิบมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก จับหกหลักนะครับก็ได้ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับผม เจ็ดแปดเก้าศูนย์จะต้องมาหนึ่งตัวในงวดนี้ อ่าหลักสองก็สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์หลักสามก็สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์ หลักสี่ก็สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์หลักห้าก็ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์หลักหกก็หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์นะครับผม อ่าก็จะได้เลขทั้งหมด สี่สามสิบสอง สี่สามสิบสองยี่สิบสี่ตัวข้างบนยี่สิบสี่ตัว ข้างล่างยี่สิบสี่ตัวมากไปไหม เอามากไปมากไป ตัดทอนลงอีกได้ไหมอ่ะปู่เยี่ยมตัดทอนลงได้นะครับ อ่ามาดู เอากรอบสี่เหลี่ยมนี้แปลว่า อ่าปู่เยี่ยมตัดออกนะฮะ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ไม่มานะครับผม อ่าห้องบนก็จะเหลือเลขแค่เก้าตัว ห้องข้างล่างกรอบสี่เหลี่ยมนะครับสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดปู่เยี่ยม ตัดออกนะครับ สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดไม่มา มาแค่เก้าตัวนี้นะครับผม เอาเก้าข้างบนเก้าข้างล่างเก้าห้องละเก้าเป็นสิบ แปดตัวมากไปไหม เอามากไปมากไป มากไปแล้วก็หาวิธี ทำตัวเลขให้มันสั้นเข้านะครับผม ปู่เยี่ยมใช้ สมิติคอร์ส ก็เรียกนะครับผม ใช้ตัว X ก็เรียกนะครับผม ใช้กากบาทก็เรียกนะครับผมขีดกากบาทลงไปใช้ภาษาง่ายๆกันแล้วกัน ขีดทะแยงลงมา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  อ่าก็จะได้ตัวเลขน้อยลงตัวเลขที่จะเข้าก็คือเลขที่อยู่ ที่กากบาทมันตัดกันนี่ตรงหนึ่งสองแปดกับห้าเก้านะตรงหนึ่งนะ นี่ปู่เยี่ยมย้ายมาเขียนไว้ตรงนี้นี่สองแปดห้าเก้าตรงปลาย ปลายกากระดาษทั้งปลายกากบาททั้งสองด้านนะครับผมหนึ่งเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดมาเขียนไว้ตรงนี้หนึ่งเก้าสามเก้านี่ อ่าสี่ศูนย์หกศูนย์มาเขียนไว้ตรงนี้สี่แปดหกแปดนี่มาจากตรงนี้กับตรงนี้ โยกมาเขียนไว้ตรงนี้นะครับผม ก็จะได้เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้เลขสิบตัว อ่าสิบตัวมากไปไหมเอามากไปมากไปขอตัวเดียวขอตัวเดียว อ่าถ้าขอเลขน้อยชุดเราก็ต้องมาดูเลขวิ่งแหละครับ เลขวิ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเอาหกบวกเจ็ดเนี่ยเอาหกกับเจ็ดมาตั้งที่หลักร้อยหลักหน่วยนะครับ หกบวกหนึ่ง เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด เลขวิ่งวันนี้มาเจ็ดแปดครับผม เราก็เอาเลขวิ่งเจ็ดแปดเนี่ยมาทอนดู ว่าน้อยลงชุดจะได้ไหมเอาเจ็ดแปดมีตัวไหนมั่งมีหนึ่งเจ็ด สองแปดสามเจ็ดสี่แปดหกแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าได้เลขห้าตัวครับ ห้าตัวมากไปไหม ห้าตัวมากไปไหมถ้ามากไปก็เอามาทอนอีกได้นะครับเรามาดูหาเลขวิ่งชุดนี้ อ่าตัวนี้เป็นการหาเลขวิ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่าวิ่งที่ห้าตัวหนึ่งนะครับผม อ่าแถวนี้หนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามวิ่งที่เจ็ดตัวหนึ่งนะครับ ห้ากับเจ็ดจะต้องมาตัวหนึ่งอ่ะถ้าสมมุติห้ามา ห้าจะมาได้ห้าแปดกับห้าเก้าครับตรงนี้นะห้า ห้าแปดห้าเก้าห้าแปดไม่ไม่ตรงที่ตัด ตรงห้าเก้าตัวเดียว ถ้าเลขห้ามาได้มาห้าเก้าตัวเดียวครับ ถ้าเลขเจ็ดมามาตัวเดียวมาได้สองตัวเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ด อ่าแคบเข้าไหมก็ได้แค่สามตัวก็คือ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเก้า นะครับผม นะถ้าใครเสียดายสี่แปดก็เอาสี่ตัวแล้วกันหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดห้าเก้า ใครเสียดายหกแปดก็เอาหกแปดไว้ นะครับผม อย่างนี้นะครับอ้าว แล้วงวดผ่านมามันถูกไหมผ่านมาผ่านมาปู่เยี่ยมแสดงให้ดูหน่อย เขียนไว้ให้แล้วชมงวดผ่านมานะครับพลิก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 หมุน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 กลับด้าน อ่ากลับด้านก็จะมาเจอทำเหมือนกันเขียนเหมือนกันครับ นะครับผม งวดที่ออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าเลขล่างออกเก้าศูนย์เราหางวดวันที่หนึ่งนะครับ เออเราหางวดวันที่หนึ่งออกอะไร มันออกหนึ่งเจ็ดนะครับ เราประกบคู่ก็ได้ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะครับผม ขีดข้อมตรงนี้อ่าไม่มานะห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งไม่มาตัดออกไปแล้วหกตัว เหลืออยู่เก้าเก้าสองสิบแปดอ่าสิบแปดตัวขีด กากบาทนะครับสมิติคอร์ส หรือ ตัว x ลงไป เอาตัวที่อยู่ปลายตัว x นะก็จะมีห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตรงนี้เป็นห้าสามนะปู่เยี่ยมเขียนผิดห้าสามกับเจ็ดสามนะ อ่าตรงนี้แปดสองศูนย์สองแปดสี่ศูนย์สี่เก้าสามหกสองอยู่ตรงกลางนี่ไม่เขียน ห้องนี้ปู่เยี่ยมไม่เขียนเหมือนกัน อ่าเรามาดูเลขวิ่งเก้าสามห้าเจ็ดกับหก หกบวกห้า ได้สิบเอ็ดเจ็ดบวกเก้าได้หกเลขวิ่งมาที่หกกับหนึ่งนะครับ หกกับหนึ่งถ้าเอาตัวเดียวก็คือหนึ่ง ถ้าเลขวิ่งมาที่หนึ่งตัวเดียวมี มีได้ก็คือเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งครับ เลขวิ่งหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งตรงนี้นะเลขวิ่งนะ ตรงนี้ถูกตัดออกไปหมดแล้วไม่เอา ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งปรากฏว่าเลขออกที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งตรงนี้ นี่เจ็ดหนึ่งเห็นไหม อ่าเลขวิ่งตัวนี้ อ่าสูตรนี้เลขวิ่งได้ที่หนึ่งอ่าตรงกันพอดีกับทางนี้ตัวนี้ได้เก้าไม่ตรงตัวไหน ถ้าเลขวิ่งเก้าก็จะมีเก้าสามเก้าสองเก้าสี่ มีอยู่สามตัวครับ ถ้าเลขวิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็มีสามตัวเหมือนกัน อ่าสามตัวเก้าก็สามตัวรวมแล้วเป็นหกตัว หกตัวแต่อยู่ที่ปลายสมิติคอร์สมี ห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง ผลปรากฏว่าเลขเข้าที่เจ็ดหนึ่งครับ เข้าที่เจ็ดหนึ่ง อ้าวสูตรนี้เป็นสูตร นะตั้งปู่เยี่ยมตั้งชื่อว่านัดแล้วต้องมาปู่เยี่ยมให้สี่ตัวนะครับผม ให้มาสี่ตัว ให้มาสี่ตัวนัด เอาหมุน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 อีกแล้ว ตาลายไหม อ่ากลับมาที่หน้าเดิมนะครับผม อ่าในชุดนี้นะครับผม ปู่เยี่ยมให้ชื่อว่าชุด นัดแล้ว นัดแล้วต้องมานะครับผมวันที่สิบหก ตุลาสองห้าหกสี่วิ่งห้าหกเกียรติประกบแปดเก้านะครับได้ห้าเก้าหนึ่งเก้าสี่แปดสามเจ็ด ให้แค่สี่ตัวลองดูนะครับผม ชุดนั้นแล้วต้องมาปู่เยี่ยมเคยให้เลขแค่สามตัวนะครับแต่ก่อนเข้าปังปังหลายงวดนะครับผม อืมเข้าปังปังหลายงวด พอไปเปิดหาสูตรคิดได้ยังไงสูตรให้สามตัวเข้าไปเปิดหาแล้วไม่เจอ ลืมไปแล้วลืมสนิทไปเลยนะครับผม นะครับก็เลยหาแนวทางใหม่เอาแค่สี่ตัวพอ นะครับจากแปด คัดจากแปดมาสี่ตัว ก็จะได้นัดแล้วต้องมาในชุดนี้นะครับผม อ่าสำหรับเลขวิ่งแม่เล็กนะครับผมให้มาที่เก้าเจ็ด เก้ากับเจ็ด เจ็ดกับเก้างวดนี้ ปู่เยี่ยมต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายทำแต่ก็บอกไว้ในคลิปก็แล้วกัน มาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผม อ่าสำหรับแม่แสงทองก็ตามกันได้เลยนะครับไปถ่ายทำมาให้แล้วรู้สึกจะชัดเจนงวดนี้ นะครับผมอ่าปู่เยี่ยมอำลาพาจากเท่านี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามที่รับชม ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ เพื่อง่ายในการแจ้งเตือนในการติดตามในครั้งต่อไปนะครับยังมีคลิปดีๆเด็ดๆที่จะนำเสนออีกนะครับผม เลขปู่เยี่ยมไม่ต้องบวกไม่ต้องลบไม่ต้องคูณไม่ต้องหารให้มันยากนะครับ อืมเพราะว่ามันจำจำไม่ได้ พูดง่ายๆเอาหลักโน้นหลักนี้มาบวกกันหลายตัวมันจำไม่ได้ ปู่เยี่ยมก็พยายามคิดหาตัวเลขแบบ สูตรง่ายๆเดินดีนะฮะเพื่อนำเสนอ ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับผมให้เป็นแนวทางเลือกหลายหลัก ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ